สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเมนูข้าวผัดนะคะ ข้าวผัดมื้อเช้าค่ะ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ นะคะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วกระทะนะคะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมสับของเราค่ะ แล้วก็ผัดให้กระเทียมนะคะ มีความหอมค่ะ แต่อย่าไหม้นะคะ ก็ปรับไฟอยู่ในไฟกลางค่ะ ใส่หมูสับของเราลงไปค่ะ อาจจะแข็งนิดนึงก็ค่อยๆละลายนะคะ แล้วก็รวนนะคะให้หมูนะคะ สุกได้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่ค่ะ ใช้สองฟองค่ะ แล้วก็ขยี้นะคะ ให้ไข่กระจายตัวแตกนะคะ แล้วก็เอาหมูนะคะ มาคลุกกับไข่ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ ผัดข้าวผัดให้แฟนทานค่ะ แล้วก็กับแม่นะคะ ก็จะทานทั้งหมด สามคนด้วยกันนะคะ ทีนี้ใส่ข้าวค่ะ ข้าวแนะนำนะคะ ให้เป็นข้าวเย็นจัดนะคะ หรือข้าวที่ไม่ได้หุง ไม่ได้ผ่านการหุงมาร้อนๆนะคะ เวลาผัดจะได้เป็นเม็ดๆนะคะ และทีนี้ค่ะ ใช้แรงในการผัดได้เลยค่ะ เพื่อให้ข้าวนะคะ เพื่อให้ข้าวนะคะ ผสมกับไข่ค่ะ ให้เป็นสีเหลืองทองนะคะ ปรุงรสด้วยซอสน้ำมันหอยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ แค่นี้เองค่ะ วัตถุดิบ เครื่องปรุงของเรามีแค่นี้นะคะ และทีนี้เราก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้มีสีสันค่ะ แล้วก็ผัดคลุกให้เข้ากันได้เลยค่ะ ใส่ผักค่ะ แครอทกับหอมใหญ่ค่ะ แครอทก็หั่นเป็นเต๋านะคะ แล้วก็หอมใหญ่ใช้หนึ่งหัวค่ะ โรยด้วยต้นหอมค่ะ แค่นี้ค่ะ เป็นอันเสร็จค่ะ มื้อเช้านะคะ เราสามคนก็คือมีแม่นะคะ แล้วก็แฟนนะคะ แล้วก็ตัวเรานะคะ แล้วก็ปิดท้ายพริกไทยค่ะ ใส่โรยไปได้เลย เพื่อความหอมค่ะ ทีนี้เราก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ทานคู่กับแตงกวานะคะ แล้วก็พริกน้ำปลายั่วๆค่ะ ข้าวผัดมื้อเช้าแสนอร่อยค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ